Morning หมอใจจ้ะสาว มาเริ่มกันเลย ถ้าไม่อยากไปต่อกับแฟนเพราะเรื่องเงินเห็นแก่ตัวมากไปไหมคะ อืม
ยากจังเลย
คบกันมาสี่ปีค่ะ เรากับแฟน เราเป็นพนักงานบริษัทเอกชนเงินเดือน สองหมื่น บาท มีภาระแค่เรื่องรถยนต์ของตัวเองเดือนละ หกพัน แฟนเป็นข้าราชการเงินเดือน หนึ่งหมื่น ค่ะ แต่ต้องกู้มาให้พ่อแม่เหลือเดือนละประมาณ สามสี่ พัน โอ้โห สามสี่พันนี่ยากนะ
ยากอยู่นะ
ช่วง หนึ่งถึงสาม ปีที่ผ่านมาอดทนมาตลอดค่ะ ทางบ้านจะส่งเงินมาช่วยแฟนเราบ้าง ในส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวของแฟนรวมถึงค่ากินเดือนละประมาณ สามถึงสี่พัน บาท เราจะจ่ายเยอะกว่าไม่ว่าของใช้ส่วนตัวของเขาและเรา เพราะเราเห็นว่าเงินเดือนเราเยอะกว่า อะไรช่วยได้ก็ช่วยกัน เพราะเราก็มีภาระไม่ได้มีมากพอที่จะเปย์เขา คือให้ได้เท่าที่ให้ได้ แต่พอระยะหลังคือปีที่สี่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ทางบ้านเขารายได้น้อยลง เลยไม่ได้ส่งเงินมาช่วยแฟนเราเลย เราเลยสงสารแฟนรวบรวมเงินมาขายของเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้น เขาจะได้ไม่ลำบากมาก เพราะลำพังเงินเดือนเขาจ่ายหนี้สินส่วนตัวก็หมดแล้ว อุ๊ย น่ารักเนาะเราช่วยกันขายของ ได้เงินมาส่วนใหญ่ ให้เขาไปไว้กินไว้ใช้ นอกจากเราจะอยากได้อะไร เราจะขอเขาบางครั้งบางคราว แต่ประเด็นสำคัญ ที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดคือ ทางบ้านเขารู้ว่าเราขายของกัน พอมีรายได้ เขาขอเงินแฟนเราตลอดเลยค่ะ อืม ใช่เหรอ
เกือบทุกเดือนอย่างน้อย หนึ่งถึงสองพัน ซึ่งรายได้ขายของประมาณ สามถึงสี่พัน เท่านั้น
ทำให้เรารู้สึกอึดอัด เราช่วยลูกคุณทำมาหากินเพื่อให้เขาไม่ลำบากขนาดนี้ ทำไมมาสร้างภาระเพิ่มให้เขาอีก ซึ่งบ้านเขาก็ยังใช้ชีวิตปกตินะคะ ไม่ได้ดูขัดสน ยังกิน เที่ยว กินอาหารดีๆ แต่กลับมาขอเงินแฟนเราตลอด บางครั้งก็ขอให้ซื้อของให้ อ่ะ สาว เอาจริงๆ เรารู้สึกไม่แฟร์กับเราเลย เราลำบาก เราเหนื่อยกว่าจะได้เงินแต่ละบาท
ใช่ไหม กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทนี่มันยากนะ
ส่วนของเราเราก็ไม่เคยเรียกร้อง แต่กลับเอาเงินที่หามาได้ไปช่วยครอบครัวเขาอย่างเดียว เราเข้าใจคำว่ากตัญญูนะคะ แต่นี่จะอดตายกันอยู่แล้ว เราช่วยจนสุดตัวแล้ว มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อย เห็นแก่ตัวขึ้นมาเลยค่ะ เราไม่อยากแบ่งเงินที่หามาให้ครอบครัวเขา เราจะแบ่งในส่วนของเราครึ่งครึ่ง อืม ถ้าควรคุยกับเขานะ อืมเขาอยากจะให้พ่อแม่เขาให้ในส่วนของเขา แต่พอถึงเวลาอยู่ด้วยกันเราก็สงสารเขาเข้าสเต็ปเดิม อืม ฉันเข้าใจอ่ะมันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันเนาะ ปัญหาคือทางบ้านเขา เขาจะให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แต่กับเราเขาจะเอาแต่ใจกับเราตลอด จะต้องขอให้เราเลี้ยงข้าว ให้เราซื้อของให้ ซึ่งเขาจะใช้เงินเกินตัวมาก ครอบครัวเขาก็เป็น อ๋อ นี่ไม่โอเคแล้วไหมอ่ะ เรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบในทุกๆด้าน เพราะเขาไม่เคยห่วงใยหรือใส่ใจอะไรเราเลย ไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรเขาไม่เคยสนใจ เขาไม่เคยช่วยเหลืออะไรเราสักอย่าง แม้จะเป็นผู้ชายซ่อมของเปลี่ยนหลอดไฟงานบ้านเขาไม่เคยทำ เราทำหมดทุกอย่างจนรู้สึกเหนื่อยเกินไปที่จะอยู่กับคนคนนี้ รู้สึกเขาเป็นภาระในชีวิต แต่ที่อยู่กับเขาเพราะเขาไม่เคยเหลวไหล ไม่เคยนอกใจเรา เอออ่านให้จบแล้วฉันจะบอกความคิดเห็นว่าฉันรู้สึกยังไงพอมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเราเลยไม่อยากไปต่อกับเขาแล้วค่ะแต่ใจรักเขาอยู่นะคะเราจะจัดการกับปัญหานี้ทั้งหมดยังไงดีสาวเจ๊บอกเลยนะจ๊ะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินเลยนะพูดถึงเบสิกก่อนเราคบกันเป็นแฟนกันต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีภาระกลับมาแล้วต่างคนต่างเหนื่อยเรื่องงานบ้านเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง emotional support อย่างน้อยนะมันต้องช่วยกันดูแลกันและกันยังไม่ต้องเอาเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยว basic thing เหล่านี้ผู้ชายคนนี้ยังทำให้เธอไม่ได้เลยไม่ได้เลยเธอยังจะอยู่กับเขาอีกเหรอสาวตอนแรกเนี่ยฉันก็สงสารผู้ชายนะที่มีทางบ้านมาคอยของเงินแต่ถ้าเธอรายได้น้อยต้องเจียดให้ทางบ้านแล้วเธอยังใช้เงินเกินตัวมาดูดเงินจากแฟนอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคปะเรามาอ่านคอมเมนต์กันเรื่องนี้เจ๊ต้องการอ่านคอมเมนต์
ความคิดเห็นที่หนึ่ง
จนแล้วประหยัดเราสู้แต่ถ้าจนแล้วขี้ขอหรือนำเงินส่วนรวมโอนให้ที่บ้านตัวเองแล้วงกกับเราที่ช่วยหาช่วย support คือจะขอคุยครั้งเดียวถ้ายังเหมือนเดิมเราขอลาถูกต้องจะสาวเอาจริงๆมันไม่ใช่ที่บ้านเขาหรือมันไม่ใช่ปัญหาภาระอะไรของเขาหรอกนะที่จะทำให้เธอเลิกกับเขา
Basically คือนิสัยของผู้ชายคนนั้นอะไม่โอเคจ้ะสาว ถ้าเธอยังเดินออกมาได้ตอนนี้ เดินออกมาก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป ก่อนที่เธอจะรักเขามากกว่านี้
และโดนเขาใช้เธอเป็นเครื่องมือหาเงินตลอดชีวิตนะสาวความคิดเห็นที่สองคุณคงต้องคุยกับแฟนคุณตรงๆแล้วค่ะว่าหยุดส่งเงินให้ที่บ้านเขาสักระยะได้ไหมอืมคุยได้แหละอืมฉันว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่จะส่งหรือไม่ส่งอะปัญหามันอยู่ที่นิสัยของผู้ชายแต่ว่าเรามาอ่านความคิดเห็นนี้กัน
ฉันว่าคนที่เขียนความคิดเห็นนี้ต้องเป็นนักบัญชีอย่างแน่นอน
เพราะมองจากภาพรวมแล้วคุณ
มีรายรับคือ สองหมื่น บวก หนึ่งหมื่น บวก สี่พัน เป็น สามหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ในขณะที่รายจ่ายของพวกคุณหนี้สินต่างๆ คือ
หกพัน บวก เจ็ดพัน เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน
พวกคุณเหลือเงินใช้สองคนเท่ากับ สามหมื่นสี่พัน บาท ลบ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท รวมเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน หักค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ เหลือราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน
เหนื่อยนะ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนใช้สองคนลองคุยดูถ้าไม่โอเคก็ต้องแยกย้ายเธอลองตัดสินใจเองแล้วกันสาวลองมองดูว่าหนึ่งเธอจะทนกับนิสัยของเขาได้นานขนาดไหนและสองถ้ายังต้องพ่วงมาด้วยความที่บ้านของเขาครอบครัวแม่ผัวแบบนี้เธอรับได้หรือเปล่านะจ๊ะเรื่องต่อไปแฟนเห็นแก่ตัว <laughs> วันนี้มันวันอะไรเนี่ยรวมพลคนเห็นแก่ตัวมาสวัสดีครับผมกับแฟนคบกันมาได้สองปีจะเข้าปีที่สามแล้วครับผมน้อยใจแฟนที่แฟนเป็นแบบนี้แบบที่เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไหมครับผมยังเรียนมัธยมปลายอยู่วันนี้เราอ่านเรื่องเด็กแฟนเขามาอยู่กับผมเพราะบ้านผมใกล้โรงเรียนกว่าเขาเขาอยากประหยัดค่ารถรับส่งช่วยพ่อแม่เขาอาทิตย์หนึ่งจะกลับบ้านแฟนแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์แฟนผมไม่มีรถผมกับแฟนอยู่คนละโรงเรียนผมต้องไปรับไปส่งแฟนทุกวันค่าน้ำมันที่ต้องไปรับไปส่งรวมทั้งไปและกลับบ้านแฟนประมาณสามสิบโลผมเป็นคนออกตลอด เยอะเหมือนกันนะ เรื่องนี้บางคนอาจจะคิดว่ามันเล็กน้อย <laughs> ไม่เล็กน้อยหรอก แต่นานๆไปมันก็เยอะเหมือนกันนะ เวลาจะกลับบ้านทีไรเขาชอบถามตลอดว่า
ซื้ออะไรไปให้แม่เขาดีอะ
ตั้งแต่คบกันมาสองปีกว่าๆ เวลาเขาจะไปบ้านผม เขาไม่เคยพูดคำนี้ให้ผมได้ยินเลย จะถามผมสักคำก็ไม่มีว่าจะซื้ออะไรไปให้แม่ผม แต่ละเดือนผมได้เงิน สามพัน บาท แฟนผมก็ได้จากพ่อแม่เขาพอๆกับผมนี่แหละครับ ผมก็ต้องแบ่งให้แฟนใช้ด้วย ทั้งๆที่เขาก็มีเงินส่วนตัวเขา ค่าข้าว ค่าน้ำมัน ค่าของให้ผมเป็นคนออกตลอด เวลาที่ผมทวงเขา เขาก็อ้างว่าต้องซื้อครีมซื้อนั่นซื้อนี่ ทั้งๆที่เวลาซื้อจริง ผมก็เป็นคนจ่ายเงินอยู่ดี <laughs> My God โอ้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือเรื่องออกไปกินข้าวข้างนอก เวลาข้าวผมมาก่อน ผมอยากกินร้อนๆใจจะขาด ผมก็ต้องรอให้ข้าวแฟนมา แล้วค่อยกินพร้อมกัน <laughs> ถึงผมจะพูดไปเขาก็บอกว่าเขาก็หิว แล้วเรื่องงานบ้านผมก็ต้องซักชุดนักเรียนให้เขา What? ผมก็ต้องซักชุดนักเรียนให้เขาตลอดทั้งซักทั้งรีดขนาดผมเป็นไข้ไม่สบาย เขายังให้ผมลุกขึ้นมาทำให้ เขาก็มีเวลาทำแต่เขาให้ผมทำให้ตลอด เลิกเรียนมาเขาเอาแต่นอน ตื่นอีกทีก็ทุ่มสองทุ่มอาบน้ำแล้วก็นอนต่อ เวลาผมมีเงินเขาก็จะให้ผมซื้อนั่นซื้อนี่ให้ ให้ผมแบ่งตังค์ให้เขาบ้าง เวลาเขามีเขาไม่เคยให้ผมเลย โคตรน้อยใจเลย ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อ ผมจะบอกเขายังไงช่วยผมที หนุ่ม <laughs> ถ้ายังมีเวลาอีกเยอะ
ฉันจะถือว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เธอเรียนรู้แล้วกันนะ
ในชีวิตจริงอ่ะ เธอจะเจอคนแบบนี้เข้ามาอยู่ตลอดเวลา ฉันแบบ
อืมเธอเป็นคนน่ารักมากเลย เธอเป็นแฟนที่น่ารักมากเลยหนุ่ม
ก็หลังจากที่เราผ่านพ้น high school แล้วจบเข้ามหาลัย เธอยังมี choice อีกเยอะจ้ะในชีวิตนี้ ตั้งใจเรียน แล้วก็เทแฟนคนนี้ไปเถอะ เธอจะเทเมื่อไหร่มาเรื่องของเธอ เพราะเธอมีเวลาเยอะ แต่ว่าประสบการณ์จะสอนทุกอย่างเอง ถ้าเธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่
เราเข้ามหาลัยเราไปหาสาวๆสวยๆน่ารักที่เขาดูแลเธอ
มีชีวิตที่ดีต่อไปนะจ๊ะ
เหมือนแม่สอนลูกปะ
โอเค วันนี้ก็แปลกดีเนาะ คือแบบคนเราบางทีก็แบบ entitled มากๆเลยอะ งงอะ บ๊ายบาย